ได้ค่ะ ถ่าย สั้นนี้
เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่อยู่รอบขอบสนามกับเราในวันนี้เป็นโชคดีนะครับ และเป็นโอกาสอันดีของท่านนะครับ ที่มาอยู่กับเราในครั้งนี้ เพราะในลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงโชว์ชุดพิเศษจากศิลปิน True Academy Fantasia Ladies and gentlemen, we now have a special performance by the artists from True Academy Fantasia. ขอเสียงปรบมือต้อนรับ กิติคุณคำเพราะโฟกัส AF12 ธัญลักษณ์โชคธนเดชพลอยใส AF12
คู่ที่2นะคะภูมิสิทธิ์วงสมบูรณ์ภูมิ AF11 และจันสกรกิติวัฒนากรหงหยก AF10 ค่ะ
คู่ที่ 3 จิรโรจน์สรุณานิธิโรจน์เบน AF12 และประพัฒพรศิริรักษ์นภามุก AF11
คู่ที่ 4 สอนมิตรบุญมากเหินฟ้า AF10 และธนพรแก้วธนงเบน AF12
พร้อมแล้วนะครับ กับโชว์ชุดพิเศษในชื่อ Theme of Frozen.